วิธีมองปัญหาที่ว่ามองให้เป็นเนี่ย ถ้าจะใช้หลักนิดนึงก็คือต้องมองด้วยสายตาของปัญญา ต้องมองด้วยสายตาของสติ ต้องมองด้วยสายตาที่ไม่ตัดสินนะคะ ดังนั้นเรามองว่าปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมายหรอก จริงๆแล้วมันเป็นแค่ข้อมูล มันเป็นแค่สัญญาณ มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่เราจะเริ่มในการเรียนรู้บทชีวิตแห่งใหม่ขึ้นมา คิดให้ใหญ่ ไม่งั้นมันไม่ครบ คิดสั้นคิดยาวด้วยนะคะ แต่เวลาทำเนี่ยให้ทำจากชิ้นเล็กๆก่อน เพราะว่าถ้าเราทำใหญ่อะมันอาจจะทำให้เราไปไม่ถึงฝั่ง ถึงแม้เป้าหมายเราจะใหญ่ก็ตาม เราควรจะซอยเป้าหมายนั้นเนี่ยให้เป็นเป้าย่อย เพื่อให้คนในองค์กรของเราเดินตามเราได้ คนในประเทศเดินตามได้ ไม่ใช่เราตั้งเป้าซะยาว ห้าปี สิบปี แต่ว่าคนในองค์กรเนี่ยเดินไปแล้วเหนื่อยแล้วไปไม่ถึง